สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องอีสานอินเกาหลีทุกคนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้องก็จะมาพูดคุยเรื่องการสร้างโรงเรือนคอกหมูเนาะพี่น้อง สำหรับการสร้างโรงเรือนคอกหมูเนาะพี่น้อง สำหรับบ้านเฮากับต่างประเทศนี่จะแตกต่างกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งหมูกันซะก่อนพี่น้อง สำหรับการสร้างโรงเรือนนะพี่น้อง เมืองนอกหรือว่าต่างประเทศนี่พี่น้องจะเป็นประเทศเขตหนาวพี่น้อง ฤดูหนาวนี่จะหนาวแฮง ฤดูร้อนก็ ร้อนอยู่แต่ว่าก็ร้อนแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นการสร้างโรงเรือนเนาะพี่น้องจะเหมาะ เหมาะสำหรับการสร้างโรงเรือนปิด เพราะว่าจะสามารถรักษาอุณหภูมิได้พี่น้อง จะปรับอุณหภูมิได้เนาะพี่น้องว่าง่ายๆแต่พี่น้องแต่ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเฮาผมก็อยากแนะนำพี่น้องก็อยากแนะนำว่าให้เป็นโรงเรือนเปิดดีกว่า สำหรับโรงเรือนเปิดนะพี่น้องจะง่ายต่อการจัดการและก็ สิ่งที่สำคัญคือพี่น้องต้นทุนในการสร้างโรงเรือนนี่จะต่ำกว่าโรงเรือนปิด สำหรับโรงเรือนปิดแล้วจะมีการ สร้างหรือว่าการลงทุนที่สูงครับพี่น้อง อย่างเช่นเรื่องพัดลมเรื่องการสร้างโรงเรือนนี่เรื่องผนังเรื่องหยังนี่จะต้องดีเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ดีพี่น้องเฮ็ดพอครึ่งๆกลางๆนี่การปรับอุณหภูมิบ่ได้การรักษาอุณหภูมิบ่ได้ จะยากพี่น้องจะยากต่อการจัดการแล้วก็หมูของเฮานี่จะป่วย จะ ตายง่ายพี่น้อง และอีกอย่างที่สำคัญพี่น้องโรงเรือนปิดนี่ แรกๆนี่พี่น้อง สองสาม ปีแรกจะดีพี่น้องหมูจะบ่ค่อยตายหรอกแต่ถ้าว่าโดนๆไปเนาะพี่น้อง หมูจะตายตายง่ายเพราะหยังก็เพราะว่าเชื้อโรคครับพี่น้องการจัดการการฆ่าเชื้อโรคนี่บ่ดีพอ ถึงจะใช้ยาปานใดพี่น้องจะฆ่าเชื้อโดยการใช้ยาดีปานใด กะยังบ่ดีพอเพราะว่าเชื้อโรคจะมีการพัฒนาพี่น้อง จะมีการต่อต้าน กับยาพี่น้องจะเฮ็ดให้เชื้อโรคนี่บ่ตายพี่น้องหมูเฮานี่จะป่วย โรคที่สำคัญใน หมูพี่น้องสำหรับโรงเรือนปิดก็คือ โรคปอดพี่น้อง ติดเชื้อในปอดติดเชื้อใน ระบบทางเดินหายใจจะเป็นอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่เลี้ยงหมูอยู่จะรู้กันดีเนาะพี่น้องเครื่องในนี่พวกปอดพวกนี้เขาจะบ่กินเลยเด้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนี่เพราะว่า มัน มันบ่เป็นตากินพี่น้องว่าง่ายๆมันบ่เป็นตากิน ฆ่าหมูออกมานี่ปอดนี่มีแต่แบบคล้ายๆกับคนสูบบุหรี่เลยพี่น้อง ดมแก๊สดมแบบควันดมหยังหลายเป็นประมาณนั้นพี่น้อง จะบ่กิน เครื่องในหมูพี่น้องจะกินแต่พวกตับไตไส้พุงประมาณนี้พี่น้อง พวกปอดพวกหยังเขาจะบ่นิยมกินกันเลยครับ แต่ว่าข้อดีก็มีได้พี่น้องโรงเรือนปิดนี่ก็คือ เฮารักษาอุณหภูมิได้ ป้องกันโรคภายนอกนี่ได้ดีกว่าโรงเรือนเปิด สำหรับโรงเรือนเปิดบัดนี้พี่น้อง จะยากต่อการจัดการเรื่องอุณหภูมิเพราะว่าเขาจะใช้อุณหภูมิภายนอกเนาะพี่น้องร้อนก็ร้อนหลายหนาวก็หนาวหลายแต่ว่าการจัดการนั่นก็บ่ยากเดะพี่น้องถ้าเรารู้จักระบบการจัดการก็คือ ถ้าลมแรงฝนตกเราก็อาจจะหาสแลนหรือว่า มุ้งเขียวพี่น้องมากันยุงกันลมกันฝนพี่น้องก็สามารถช่วยได้ ถ้าร้อนหลายเราก็เปิดขึ้นเนาะพี่น้องสามารถติดพัดลมนี่ช่วย และอีกอย่างที่สำคัญก็คือค่าไฟเนาะพี่น้องโรงเรือนปิดนี่ค่าไฟนี่มหาศาลเลยแหละพี่น้องโรงเรือนเปิดเนี่ยค่าไฟจะน้อยครับ สำหรับพี่น้องที่ถามกันเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโรงเรือนเปิดแล้ว สำหรับหมูขุนเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้น ที่รองพื้นด้วยแกบหรือว่าขี้เลื่อยดีๆบ่ อันนี้ขอตอบว่าดีที่สุดเลยพี่น้อง ดีที่สุดเลยเพราะว่าเรื่องกลิ่นพี่น้องเรื่องกลิ่นจะ บ่ค่อยมี แต่ว่าข้อเสียก็มีได้พี่น้องคือว่าเราจะต้อง ตัก เปลี่ยนขี้แกบหรือว่าขี้เลื่อยนี่ทุกรอบที่เราเปลี่ยนหมูออกพี่น้อง เพราะว่ามันจะเกิดความชื้นเกิดการหมักหมมเนาะพี่น้องถ้าเราบ่เปลี่ยน และอีกสำคัญพี่น้องพื้นที่อยู่ข้างล่างนี่ผมก็อยากแนะนำให้เป็นพื้นดินพี่น้องบ่ต้องลาดปูน สำหรับคอกหมูที่จะเป็นหมูขุนเนาะพี่น้องเนาะที่จะเป็นหมูขุนรุ่นนี้แหละพี่น้อง ไปจนถึงรุ่นใหญ่ครับ บ่ควรที่จะ เทพื้นที่เป็นพื้นปูนเพราะว่าพื้นปูนนี่พี่น้อง เขาจะบ่ได้ดูดซับความชื้นได้พี่น้อง พอมีการหมักหมม ไปสักพักหนึ่งขี้เลื่อยขี้แกบนี่มันจะเกิดความชื้นนี่ไว ไวกว่าพื้นที่เฮาบ่ได้เทพื้นลาดพื้นพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ได้ลาดพื้นนี่เป็นพื้นดินเปล่าๆนี่ดินมันจะดูดซับความชื้นนะพี่น้อง จะให้พื้นนี่แห้งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ขี้เลื่อยขี้แกบที่เฮาใส่รองพื้นนี่จะอยู่ได้ดนครับพี่น้องแล้วก็เป็นปุ๋ยแบบ ชั้นดีเลยแหละพี่น้องชั้นดีดีกว่าพื้นที่เฮาเทพื้นด้วยพื้นปูนแหละพี่น้องว่ายังไง สำหรับอยู่เกาหลีใต้นี่พี่น้อง โรงเรือนเปิดที่เป็นแบบซี่นี่สังเกตเบิ่งเลยพี่น้องผมเลี้ยงมากะสิบปีแล้วแหละพี่น้องเลี้ยงหมูมานี่ โรงเรือนเปิดแบบซี่เฮาเอาหมูมาใส่ฤดูร้อนนี่พี่น้องช่วงใกล้ๆจะเริ่มร้อนนี่วิดหนาวมาจักหน่อยนี่หมูจะแข็งแรงนี่พี่น้อง อาจจะมีไอเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ากลางคืนมันจะหนาวเนาะพี่น้อง หนาวแห้งอยู่ช่วงนี้ กลางคืนจะหนาวแห้งแต่ว่าช่วงกลางเว็นนี่จะร้อน หมูจะสุขภาพนี่แข็งแรง และกะตาเขานี่พี่น้องในตานี่จะบ่ค่อยเป็นปูดแดงขึ้นมาจะบ่มีแก๊สบ่มีหยังเพราะมันโล่งเนาะพี่น้องเบิ่งหลังคาพู้นโล่งแฮงครับ อากาศจะถ่ายเทสะดวกสบาย หมูนี่สุขภาพดีพี่น้องใหญ่ไวอ้วนดีกว่าหมูที่อยู่ในโรงเรือนปิดอีกหลายเท่าเลยพี่น้อง หลายเท่าเลยและก็ใหญ่ไวพร้อมครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามกันอยู่ในช่องอีสานอินโคเรียเนาะพี่น้องกะ ทักเข้ามาถามกันได้พี่น้อง ถ้าสะดวกกับพี่น้องทักทาง Facebook ด้วยพี่น้องติดตามก็ได้พี่น้องทาง Facebook ชื่อ Facebook ธนาคารงามสง่าครับพี่น้อง เพราะว่าข้อความมันจะเด้งขึ้น ผมจะตอบไวตอบง่ายกว่าในช่องทาง YouTube พี่น้อง ใน YouTube บางที่ผม บ่เห็นข้อความไหมพี่น้องบ่เห็นข้อความที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาผม อาจจะ บ่ได้เบิ่งทั่วถึงพี่น้องก็ต้องขอ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะกัด ถ้าสะดวกก็ทักเข้ามาได้พี่น้องทาง Facebook จะดีที่สุดเลยครับผมจะตอบไวตอบง่ายกว่าครับพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้องทางช่อง YouTube อีสานอินโคเรียหรือว่าทาง Facebook ธนาคารงามสง่าครับพี่น้องคลิปนี้ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ